Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ iiamearng Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เอิงจะพาทุกคนไปฉีดวัคซีนกันค่ะ เอิงได้ฉีดวัคซีนของ Sinopharm นะคะทุกคน เออ ก็จ่ายตังค์นั่นแหละทุกคนค่ะ ใดๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบแปดนะคะ ก็ วันนี้บรรยากาศอึมครึมมากๆเลย ไฟเขียวแล้วไปกัน ก็เราย้อนมาคืนก่อนที่ พรุ่งนี้เราจะไปฉีดวัคซีนนะคะ คืนก่อนที่จะฉีดวัคซีนเนาะ ตอนนี้เอิงกำลังนั่งเขียน กำลังจะเขียนใบยินยอมรับสิทธิ์บริการฉีดวัคซีน covid-19 นะคะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เอิงไม่แน่ใจว่าแต่ละจังหวัดจะเหมือนกันหรือเปล่า
มันก็มีเป็นแบบว่าชื่อนามสกุลข้าพเจ้านู่นนี่นั่นลงนามนะคะ แล้วก็ประเมินความเสี่ยงมีโรคอะไรบ้าง แล้วก็ข้อมูลการการรับวัคซีนอะไรอย่างนี้เนาะพรุ่งนี้ต้องเตรียมไปสามอย่างก็คือใบยินยอมเนาะแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนเนาะแล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าตอนฉีดวัคซีนเป็นยังไงนะทุกคน แล้วก็
มีอาการอะไรหลังฉีดวัคซีนบ้างนะคะเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูเท่าที่จะหาได้นะคะทุกคนเท่าที่จะเก็บได้นะคะทุกคนเออนั่นแหละ งง
เออทุกคนเมื่อกี้ผ่านมา ก็คือคนเริ่มเยอะแล้วอ่ะทุกคน แต่ว่าเอกสารเราพร้อมแล้ว ก็น่าจะแป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ วันนี้ไม่มีหน้ามา โตโตโตจัดเลยอะโอเค ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ไปฉีดวัคซีนกันค่ะทุกคน ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันเนาะ เอิงฉีดเป็น Sinopharm นะคะ อุ้ยตื่นเต้นมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็คือยื่นเอกสารเสร็จแล้วก็รอเรียกคิวนะคะ ไปฉีดวัคซีนเนาะ รอกันครับ รอไปรอไป กล้องสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็คือโดนเรียกเลย อ่า จะเริ่มแล้ว เออสายตาว่างเปล่ามาก เฮ้ยฉีดแล้วฉีดแล้ว คือพี่พยาบาลมือเบามาก ชนิดที่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าโดนฉีดอะทุกคน จากนั้นก็นั่งพักดูอาการ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็กลับบ้านได้ เย่ได้ได้ดื่มน้ำเยอะๆนะ ทุกคนค่ะ ฉีดเสร็จแล้วค่ะทุกคน เย่ขออนุญาตถอดแมสเมื่อกี้ฉีดฉีดเอ่อ โอ้โหแป๊บนึงนะ ทุกคนมันเป็นรอยอ่ะเออ แสดงว่าแมสรัดแน่นจริงๆจะบอกว่าพยาบาลมือเบา มาก มากๆอะทุกคนคือแบบมือเบามากแบบตอนที่พี่เขาจิ้มไปอะ คือแบบแทบไม่รู้สึกเลยอะเออแต่ว่าตอนนี้ต้องกินน้ำก่อนนะคะ พกน้ำมาจากบ้าน อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะคะที่เอิงฉีดเนาะเอิงฉีดเป็นของ Sinopharm นะคะตอนแรกอะจะรอโมเดอร์นานั่นแหละแต่ว่าเหมือนกับ เออป้าแบบว่าฉีดเถอะเออแบบ ฉีดเถอะอย่างเงี้ย แล้วก็โอเคฉีดก็ฉีดประมาณนี้นะคะตอนนี้เดี๋ยวกลับบ้านก็ต้องกินยาพาราแล้วก็พักผ่อนนะคะทุกคนอืมแล้วสมมติถ้ามีอาการอะไรจะมาอัปเดตนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือสบายมาก ก็พามาฉีดวัคซีนกันแค่นี้แหละค่ะทุกคนค่ะไม่มีอะไรเลยคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะชอบนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ